มาครับกลับมาอีกแล้วครับผมแอมครับ
ครูเคนพาฟิตครับ
วันนี้นะครับจะเป็นสี่ท่ายืดกล้ามเนื้อหลังคลายปวดครับ
ครับผม
มาท่าแรกเลย
ท่าแรกครับ ยืนกว้างประมาณหัวไหล่นะครับ
ครับ
แล้วเอามือนะครับวางไว้ที่หน้าขาครับแล้วค่อยๆไหลเขาเรียกว่าไหลมือไปตามขาลูบมือไปตามขานะครับนี่ครับเกร็งไว้นะครับทีละข้างเอ้ยอ่าโอเคสลับข้างเลยหนึ่ง
บาย
ช้าๆครับเป็นการยืดเลยครับพี่แอมท่านี้
หลังล่างครับ
สองอึ๊บสาม
สาม
ความรู้สึกนะครับให้เวลาเราลูบขาลงไปนะครับเราตึงแค่ตรงไหนก็หยุดแค่ตรงนั้นนะครับสี่
สี่
เนี่ยครับลูบลงไปพอตึงปุ๊บกลับลูบลงไปตึงปุ๊บกลับห้า
ห้าหลังพยายามตรงไว้นะไม่งอ
ที่ให้เกร็งนะครับคือหน้าท้องนะครับหกพอเราเกร็งหน้าท้องเนี่ยแอนอกนะครับหลังมันจะตรงเองอึ๊บ
ได้ได้ท้องข้างเลยนะ
ใช่เจ็ดครับอึ๊บ
เจ็ด แปด
แปด
เกา
เก้้าอีกทีหนึ่งและ
สิบอ่ามา
สิบครับ ท่าต่อไป
ครับ
ท่านี้ดูให้ดีจะหันข้างทำให้ดูนะครับท่านี้นะครับเราจะยืนสบายๆนะครับแล้วให้เรามีความรู้สึกว่ามีคนนะครับดึงเข็มขัดเราขึ้นมานะครับแบบนี้ครับอึ๊บเป็นการบริหารหลังล่างเหมือนกันนะครับนะครับดึงให้มีความรู้สึกว่ามีคนเนี่ยดึงเข็มขัดเราขึ้นมานะครับแล้วผ่อนนะครับเป็นการบริหารหลังล่าง
ไป
ดึงแล้วผ่อนสิบ สิบวิเอ้ยสิบครั้งโอเค
สิบครั้งไป
let's go ดึง up อึ๊บสองค่อยๆทำนะครับ
ใครยังใครยังพับไม่เป็นแนะนำให้ทำหน้ากระจกก่อนนะ
สามใช่ครับ
มันจะได้
แรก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 ๆอาจจะยังพับไม่ค่อยเป็นนะสี่
มันจะเข้าท้องเลยนะแต่ว่า
ห้า
ถ้าพับเป็นอ่ะมันก็จะแบบได้ฟิลหลังล่างมากๆ
หก เจ็ด
เจ็ด
อึ๊บแปดเวลาอัพขึ้นมานะครับให้ขมิบก้นด้วยอึ๊บ
แปด เกา
เก้้าขึ้นมาอึ๊บสิบโอเคถ้าต่อไป
สิบโอเค ครับ
เราต้องกอดคอกันแล้วแหละแต่ถ้าใครยังไม่มีคู่หูนะครับก็สามารถเอามือนะครับ
ใช่ มือยันกำแพงนะครับ
ยันกำแพงไว้นะครับ
ไป
อ่ะเราก็มากอดคอกันพยายามกอดเคนไว้ดีกว่าอ่ะเคนกอดด้วยอ่ะ
มา รักษาตัวตรงไว้นะครับไป
ครับตัวตรงหันเอ่อแยกออกข้างนะครับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสามสังเกตนะครับเราจะ
สาม อึ๊บ
เราจะรักษาลำตัวให้ตรงไว้นะ
สี่ อึ๊บ ห้าได้อะไรครับท่านี้หก
เป็นการยืด
อึ๊บ
หลังเหมือนกันครับ
เจ็ด ทำช้าๆนะครับแปด
โอ้โห
เก้าอีกที สลับฝั่ง
ยืดหลังแล้วก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
ของข้างก็ได้นะ
ใช่
ได้ขาด้วยได้ได้สะโพกด้วย
ไป หนึ่ง
หนึ่งอึ๊บ
สอง
สองอึ๊บ
สาม
สามอึ๊บสี่
สี่
อึ๊บ
ห้า
ห้า
หก
หก
หือ
เจ็ดโอ้ยแปดนี่ได้สะโพกด้วยเก้าอีกที
แปด เก้า
โอเค
มันได้หลายส่วนเลยนะ
ใช่ ถ้าต่อไปทุกคน
ครับ
เราจะยืนกว้างประมาณหัวไหล่
ครับ
แล้วมือนะครับสอดกันไว้ยืดขึ้น พร้อมกับ นี่เอียงลำตัวออกไป ได้สี่ข้างด้วยได้หลังด้วย นะครับทีละทำสลับกันเลยอึ๊บนับหนึ่ง
ไป
ไปครับค่อยๆมีความรู้สึกตึงแล้วนะครับค่อยๆกลับมา อึ๊บ
เหมือนมีคนดึงมือเราขึ้นไปนะหลังจะได้ตก
สอง อึ๊บโอ้โห สาม
เก่งท้องไว้ตลอด
ไปครับ อึ๊บ สี
สี่
่ อึ๊บเอ้ย อึ๊บห้าแล้วครับทุกคน
ห้า
อึ๊บ
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
เอ้ย แปด
แปด
เกา
เก้้า โอ้โห
โอ้โหเป็นการเป็นการยืดหลังที่ได้ท้องข้างด้วยนะครับจริงๆเราพยายามหาท่าที่เราเคยทำท่านอนเล่นไปแล้ว
เป็นยังไงบ้าง ครับผม ใช่
เราพยายามหาท่าที่ยืนเล่นได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องเอาเสื่อมากาง
อ่า ครับผม
ให้มันเสียเวลาครับ
โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่แอมและครูเคนพาฟิตจากเพจ Health Me Fit นะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Help Me Fit ครับ